หิมะตกเยอะเลยค่ะปีเนี้ย ตกเยอะมากเลย หิมะตกหิมะตกดูรถเนี่ยหลังคารถ เต็มไปหมด ต้นไม้ ไถทางเขามาไถทางออกให้ได้เดิน มาดันมาไอ้ดันหิมะออกเนาะ ไม่ใช่ดันหิมะ <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าสูบหิมะออกแล้วมั้ง เยอะมากเลยกองเป็นภูเขาเลย เยอะเยอะเยอะ เล่นหิมะด้วยกัน เล่นหิมะจ้าเล่นหิมะอุ้ยเย็นเย็นเย็น ทำเป็นนม อาบ <laughs> อาบหิมะอาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำอาบหิมะแล้วอุ้ยเย็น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  เย็นเย็นมากเลยเย็นมากเลยเป็นปุยเป็นปุยเป็นปุย ปั้น หิมะเยอะมากปีเนี้ย หิมะเยอะมากเลยโอ้เย็น อ่า โอเค บริเวณบ้านโอ้ยน่าจะท่วมบ้านแล้วหิมะเนี่ย จะท่วมบ้านแล้วในสวนโน้นในสวนดูต้นไม้ มีถังขยะ <laughs> ถังขยะ ดูต้นไม้ก็ มีแต่หิมะเต็มไปหมด ปีนี้หิมะหนามาก ตกเยอะมากเลยไม่ตกมาตั้งหลายปีแล้ว ตกไม่เยอะตั้งหลายปีแล้ว ปีนี้ตกเยอะ ชมหิมะเนาะ รถมากวาดอ่ากวาดถนน รถมาเกตถนนเนี่ย รถเกตถนน เกตหิมะออกจากบ้านไอ้จาก ถนน ปีนี้เยอะจริงๆเลยหิมะ โล Muss Arbeit selber.
Ah?
Muss selber Arbeit.
Ja.
<laughs>
Aber es kommt ja niemand, der es wegnehmen.
เพื่อนว่า Ja, ui, komm.
Die Gemeinde streikt.
Ja, gut. Wahnsinn, Wahnsinn, dieser Jahr ist so viel Schnee.
Aber den Haufen tue ich nicht weg.
Hm. So viel, so viel Schnee dieses Jahr. เพื่อนบ้าน <laughs> กวาดหิมะ กวาดหิมะแก่แล้วอายุตั้งเก้าสิบกว่าแล้วยังทำงานอยู่ ไอ้ไม่ใช่ทำงานไม่ได้ทำงานยังมากวาดหิมะได้อยู่ อายุตั้งเก้าสิบกว่าแล้วเก้าสิบห้าแล้ว ชื่อเช้าเชิญในตาก พาชมหิมะ ตาม หมู่บ้านเนาะ แล้วใกล้เที่ยงแล้วเดี๋ยวกลับเข้าไป ทำอาหารในครัว ตามหลังคาบ้าน เต็มหมด
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together.
หลังคาบ้านเลยนะ เต็มหมดเลย หนาปึ๊ก
Keine Platz. Die Leute noch nicht wissen, wo werfen. Aber andere Jahre, ich habe hier mehr als fünfzig Jahre, immer am Morgen kommen Traktor. Heute nichts.
หิมะเยอะมากจ้า เดินชมหิมะ จะท่วมบ้านอยู่แล้ว ดูสินะ เออ หนามากเลย หนามาก หนามาก หิมะ จะถึงหน้าต่างเลย จะถึงหน้าต่างบ้านเลย นู่นนะ ถึงหน้าต่างบ้านเลย หิมะเยอะ ชมหิมะ ท้ายนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ